นี่เบิ่งต้นกับหัวนี่สมกันบ่นี่
ใช่ป่ะ
มัน 6 เดือนบ่นะเมา
มัน 6 เดือน
มัน 6 เดือน <laughs> เฮ็ดแบบใดนี่
ไหน
นี่แหละ
ก็ใส่ปุ๋ยสูตร 15 เฮานี่แหละ หว่านรองพื้นขี้ไก่
สูตร 15 รองพื้นขี้ไก่
เออ
หาไปเลย
เป็น 89 นะ
โอ้ 89 เนาะ แม่น
89 มันเป็นใหญ่ หม่องใหญ่ หม่องน้อย หม่องขี้ไก่
โอ้ย หัวบ่สมต้นเลยว่ะ
ก็เลยลองใส่ 72 เบิ่งห่างๆ
เอาบ่ได้ค่ะคุณเจ้า
มันเป็นก็ขี้ไก่ ใส่ขี้ไก่หลาย
ต้นมัน
ต้นมันกับหัวมันผสมกันค่ะว่า
มัน 6 เดือนนี่แหละ 6 เดือน
6 เดือน
เออ มัน
เบิ่งหัวมัน
แรงเนาะ
อู้ สำสันแข็งเลย
มันขี้ไก่ ใส่ขี้ไก่หลาย
แล้วก็เสมอเทื่อเดียวจบเลยบ่
เออ เสมอทีเดียวจบ บ่ระเบิด บ่มีระเบิด
บ่มีระเบิดเลยนี่ เสมอทีเดียว
ขี้ไก่ฮองพื้น
ขี้ไก่ฮองพื้นมันไหลไปอยู่ป่ายาง
แล้วก็
2 ไร่ครึ่งใส่ 200 สอบปุ๋ย
2 ไร่ครึ่งใส่ 200 สอบปุ๋ย แล้ว
สอบละ 10 บาทเท่านั้น
กระสอบต้น 10 บาทนะ เดือนกันยา
จังได๋ก็คือดอก ถ้ามันบ่มีหุ่นน่ะ
มันบ่มีหญ้า เอาหญ้าได้
หัวบ่สมต้น
เอาหญ้าได้แต่น้อย
หัวบ่สมต้น
นี่
อยากอายต้นนี่เลย
โอ้ย เอาต้นเข้าบ้านไว้อายเขา
เจ้ามาได้ซ้ำนี่ล่ะ
เอาละ สูตรเสมอนี่ใส่ตอนไหน
ไหน
จักเดือน
สูตรเสมอนี่ประมาณเดือนครึ่งนี่แหละ
เดือนครึ่ง
เออ มันขุดใส่ง่ายๆ เห็นไหม
แล้วเลยแม่นบ่
แล้วเลย แล้วก็หาฮอร์โมนเฮา อีเขียวนาโนในยังในฉีดสองสามเทื่อนี่ฉีด
ครับ
อีเขียวนาโนน่ะ
อยากฉีดคือเขาก็ฉีดไปเรื่อยๆ
โอ้
จังซี่แหละ ทุกแปลงเฮ็ดจังซี่แหละ อันนี้งวดที่แล้วเองคักกว่านี้เด้ อันรุ่นแรกนะ
6 เดือน
อุ้ย มี
นี่
อันนั้น 8 เดือน อุ้ย หัวใหญ่
อ้วนโพดกระโดดบ่ขึ้น ครับผม